โอเคครับกราบสวัสดีผู้ชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เราจะไปดูการลุยโคลนการตักโคลนการย้ายโคลนกันนะครับผมนะไปดูเกมกันนะครับผมไม่ต้องรีรอไม่ต้องลีลาแล้วทั้งสิ้นนะครับผม นะผมวันนี้อยู่กับเจ้า <coughs> เอฟเจ้าอิสุนะครับผม เอฟ วันนี้เปิดเพลงมันๆไปกันเลยเอฟ เอฟ เอฟวันนี้ฟันผมอยู่คิดถึงกันบ้างไหม ขออนุญาตลั่นๆเติมน้ำมันนะครับผมขออนุญาตลั่นๆนะครับ วันนี้เราจะไปรับคุณกันนะครับผม อัพอัพ อัพอัพ เด็กปั๊มเต้นดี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 รออะไรอ่ะ เอาเหี้ยน้ำมันถังน้ำมันกูอยู่ฝั่งนี้คุณมาจอดอะไรฝั่งนี้วะเนี่ย เอาไม่ ฮับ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  ฮับฮับ น้ำมันครึ่งถังครับผม เอาครึ่งถังนะเกินครึ่งถังไม่จ่าย ฮับฮับ ฮับฮับ มีถังขยะด้วย ฮับฮับฮับ เติมน้ำมันครับผมเติมน้ำมันครับผม มึงไม่เติมให้กูแล้วเนี่ยโอ้ย <laughs> โอ้ยผมเติมน้ำมันไปครับ ถึงกันบ้างไหม ตอนที่เอ๋มันต้องเปิดไฟเทคด้วยดิ นี่ เธอจะไม่สบายละกัน คุยกันผ่านไหมก็ไม่สนใจเท่าที่ได้กอดเธอ ไปกันต่อครับผม พวงที่จากเธอจะเป็นแบบนี้เลยไม่อยากคุยกันมากอดเธอร้องมั่วที่ไปเลย <laughs> โอ้โหลำโพงบึ้มๆเลยครับผม คิดถึงคิดถึงฉันคิดถึงเธอฮับฮับฮับ แม่รถนี่มันแรงจริงนะผม สวัสดีครับพี่สวัสดีครับเจ๊ อี ดีเอ้ยเหี้ยเขาป่าเขาเปล่าเดี๋ยว มึงมาได้ไงวะเนี่ยเอา ผมงงนะเนี่ย มาได้ไงวะเนี่ย ในตอนที่ไม่ได้เจอก็เธอจะเป็นอย่างไร โว้โหโว้ เมื่อกี้โคลนพุ่งเลยครับ คุยกันผ่านไหมก็ไม่สนใจเท่าที่ได้กอดเธอ ฮับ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  ไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยอัพอัพ ติดกันบ้างสวัสดีครับพี่โคครับผมสวัสดีครับ พี่โคของเราแล้วผม บูนไปครับผมซิ่งๆเลยครับผมบอกได้เลยว่าทางเส้นนี้วิ่งเป็นร้อยอ่ะ วิ่งเป็นร้อยอ่ะ อ๋อ ไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยวิ่งเป็นร้อยอ่ะมันทางตรงนะครับผม โอ้โหดูคนเร็วอ่ะ โอ้ลงเนินนี่อีก โอ้157โอ้โห170เฮ้ยเบรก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 เกียร์รถลอยเลยอ่ะโอ้โห พี่ระบาดบากนะอัพอัพอัพ อัพ ผมเช้าผมเช้า อัพอัพนี่โอ้ยเยี่ยมมันเสียงยังดังเลย โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะตักโคลนตรงบริเวณแถวๆนี้นะครับออก ไปไว้ไหนดีอะ เอาฮิตาชิไม่ต้องมาทำแล้วเอาโกบีดีกว่า ถ้าเราวิ่งมาข้างบนนี่ผมว่าติดแน่นอนครับ ไว้ไหนดีวะ เอาไปเหมืองไหมไปเทไปเหมืองไหม ไหนลองขับไปนี้ดูดิผมว่าติดว่ะติดร้อยว่ะ ติดร้อยว่ะ นั่นไงนั่นไงนั่นไงติดแน่นอน เฮ้ยถ้าติดเรากลัวอะไรล่ะเรามีแมคโคร กลัวอะไรล่ะ โอ้ยสบายวิ่งสบายเลยเนี่ยโอ้โห กลัวอะไรวะเนี่ยโอ้โหดูอ่ะ แต่มันเลี้ยวไม่ได้เหรอเนาะ อ๋อมันต้องวิ่งช้าๆโอเค วิ่งช้าๆนะผม เอ๊ะไปได้ไปได้ไปได้ โอ้โหดูโดนทั้งโคลนโดนทั้งอะไรครับรถไม่เปื้อนสักแอะโอ้โห ไปตื่นเนอะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะอู้ไฟมันสว่างเกิน ปิดปิด ปิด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  ดำดำดำอัพอัพอัพ เราจะขับแมคโครกันนะครับผม แม่ แม่โอ้โหแมคโครเดินอย่างช้าเลยลูกพี่ แมคโครเดินอย่างช้าเลยเนี่ย ผมปรับความเร็วแมคโครลงนะทุกคนนะให้เหลืออยู่ที่100นะผมนะมันจะได้ ช้าๆหน่อยมันเร็วเกินมันขับไม่สนุก มันบังคับไม่ทันนะผม บังคับไม่ทัน ไปเดี๋ยวเอาไปใส่รถนะครับผม ผมจะตักโคลนใส่รถได้หมดเลยนะคนนะ ตักโคลนใส่รถนะครับผม คืองานแต่ละงานแม่งใหญ่ยิบหายแต่ว่าทำไม่เสร็จสักงาน ทำไม่เสร็จสักงานอ่ะ ครับครับ เอาตัวนี้ไปเทก่อน โอ้ โห แมบ โอ้โหเยี่ยมมุมกล้องมันปรับไม่ได้เลยอ่ะ เทไปครับผม ไอ้ผมปรับความเร็วที่เท่านี้นะครับทุกคนมันรถมันช้าๆนิดนึงนะครับ ดินโคลนครับผมลอกโคลนนะครับผมนี่ เอาไปหาเอาไปเทที่นาไหมเทที่นาดีกว่าเนาะ ไปเทนาดีกว่าว่ะ นาจะได้แบบเวลาเกี่ยวข้าวจะได้ลุยโคลนลุยโคลนหน่อยนะครับผม หรือเปล่าไม่เกี่ยวดีว่ะ ไม่ได้ดิ มันเวลาปลูกมันก็ไอ้นี่เหมือนเดิมเวลาปลูกอะ เวลาปลูกมันก็ ไถออกเหมือนเดิมเนาะ ฝนตกครับผมเราต้อง ปิดประตูนะครับปิดประตูทำงานนะครับ ตามจริงฝนตกต้องนอนอยู่บ้านนะเนี่ยมาทำงานทำไมวะเนี่ย <laughs> โอ้นอนฟังเสียงไฮโดรลิกครับผม <laughs> ฟังเสียงไฮโดรลิกชิวๆเลยเนี่ย ปึ๊บ แมบโอ้โหไกลชิบหายเลยอ่ะ ตักออกให้หมดเลย กลัวอะไรเล่าตักออกให้หมด จัดไปให้หมดเย้เหลือเป็นแต่ซาก เฮ้ยเต็มแล้วเหรอ ถามจริงนะ ดูครับเหลือเยอะเลยครับทุกคน โคนอ่ะดูอ่ะเยอะจัดเลยอ่ะดูอ่ะ เยอะจริงเยอะจริง คือผมตักเอามาไว้เทไว้ข้างบนเนาะแล้ว ทีนี้มันฝนตกไม่หยุดครับมันก็เลยเป็นโคลนอยู่เงี้ยนะครับผมนะ ก็เป็นโคลนอยู่เงี้ย โอ้ทำไมรถมันเอียงเงี้ย โอ้มุมกล้อง ไอ้ที่ปรับมุมกล้องแม่งพังจริงว่ะทุกคน ก็อยากเปลี่ยนก็อยากส่งเคมอยู่แต่มันเสียเวลานะ ก็เลยจะลองเปลี่ยนข้างดูแล้วให้มันพังเยอะๆเดี๋ยวค่อยส่งเคม นี่จะส่งเลยดีวะ คิด <laughs> อยู่เนี่ยจะส่งเคมเลยดีไหมเนี่ย ส่งเลยดีกว่าเนาะ นะครับผม เดี๋ยวจบคลิปนี้ผมจะไปส่งเคมเลยนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปไปดูด้วย ไม่ไหวว่ะมันพังแบบ พังจัดเลยอ่ะ พังแบบ มันคือมันกดติดเป็นบางครั้งอ่ะเนี่ยอันนี้ยังกดติดเนี่ยอันนี้กดติดเนี่ยยกขึ้นยกลงได้เนี่ย นะครับผม ยกขึ้นยกลงได้นะ แต่ว่าบางครั้งนี่กดไม่ติดก็น่ารำคาญนะครับผม ไปไปอีกดูพี่ เพลงอะไรวะเนี่ยอย่าติดลิขสิทธิ์ก็พอ โอ้เสียงดังโป้งล่างเฉยเลย <laughs> แบบดังดังดังชั่วดังข้ามคืนอ่ะนะครับผมนะ ดังข้ามคืนแล้วก็หายไปข้ามคืนเลยกันนะครับผมนะ อยู่ดีก็หายไปอย่างนั้นแหละ ดังข้ามคืนแล้วก็หายไปข้ามคืนนะครับผม เย้ โอ้โหดูกล้องมัน การโยกอะไรปกตินะคนมีแค่มุมกล้องนะครับที่มันไม่ทำงาน โอ้ <laughs> จะตักดินจะไปตักซ้ำมันก็หก โอ้ย ไม่ต้องกลัวครับทุกคนครับไม่ต้องกลัวรถจะติดครับ กลัวอะไรมีแมคโครอยู่เนี่ย ถอยไปอีกดิถอยไปอีก แล้วรถไปไหนวะเนี่ยทำไมมันไม่อยู่เอาเนี่ย เฮ้ย ฮับฮับฮับเฮ้ยติดแล้วเว้ย ติดแล้วติดแล้ว แหมติดแล้วติดแล้ว ถอยมาใหม่ถอยมาใหม่ โอ้โหทะลุเป็นว่าเล่นเลย มา ทะลุเป็นว่าเล่นเลยพี่เอ้ย ปืนปืนปืนโอเคโอเคโอเคโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ลั่นจัดโอ้ โหลั่นลั่นลั่นโอ้โห โอ้ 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 โอ้ดูอ่ะดูอ่ะโอ้ โอ้โอ้ดูอ่ะทุกคนกระจายว่ะ ว้าวปืนแรงจัดแรงจัด โอ้โหดูอ่ะ โอ้โหโอ้โหดูอ่ะโอ้โหควันอ่ะ ถอยไปถอยไป โอ้แรงจริงอ่ะรถอ่ะ แรงจัด แรงจัดแรงจัด โอ้โหแรงจัดว้าวโอ้โห โอ้โห คนขับแมคโครนี่ถึงกับกุมกำมับเลยครับผมนะกำหมัดเลยแหละ ไม่ไปบิดปั่นโคลนใส่เขาอ่ะนะครับผม โอ้ไปปั่นโคลนใส่เขาอีกโอ้โห โอเคครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผมนะอาจจะสั้นหน่อยครับซึ่ง ผมคิดอยู่ว่าผมจะเอาจอยตัวนี้ไปเคลมดีไหมเนี่ย โอ้โห แหมคือมันเสียเวลาครับเดี๋ยวอาจจะรอให้มันพังมากกว่านี้ครับผมเพราะมันประกัน3 ปีนะ ครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผม นะก็ตอนนี้ คือผมให้ดูไปแล้วนะครับอีกคลิปหนึ่งมาเดี๋ยวผมให้ดูคลิปนี้อีกผมให้ดูตอนคลิปไฟล์22ไปแล้วนะทุกคนนะซึ่งไอตัวเนี้ยมันพังนะผม เนี่ยผมเปิดให้ดูนี่ เอาเนี่ย เนี่ยไอตัวเนี้ย ตัวดันขึ้นเนี่ย ตัวดันขึ้นนะครับอาจจะมัวๆนิดนึงกล้องมันกากเนาะ นะเนี่ยตัวดันขึ้นเนี่ย มันไม่ทำงานนะครับเนี่ยเวลาหมุนมุมกล้องผมจะใช้ตัวนี้นะ ตัวนี้แหละตัวนี้แหละปึ๊บหมุนซ้ายหมุนขวาเนี่ยปึ๊บเนี่ยเห็นไหม หมุนซ้ายหมุนขวาหมุนหน้าหมุนหลังจะใช้มุมกล้องจะใช้ตัวนี้นะครับผมซึ่งตอนเนี้ยประสบปัญหา ตัวดันขึ้นเนี่ยตัวหมุนกล้องเนี่ยตัวโยกดันขึ้นกึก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 เนี่ยมันไม่ทำงานนะผมมันไม่ทำงานนะตอนนี้นะ ตอนนี้นะครับ มันทำงานอยู่แต่มันแบบติดบ้างไม่ติดบ้างอ่ะดูอ่ะ ปึ๊บปึ๊บตอนนี้เกมมันไม่เห็นเนาะตอนนี้เกมมันไม่เห็นเนี่ย คือมันไม่ทำงานนะผม ตัวอื่นทำงานนะครับตัวนี้ตัวแต่ตัวอะไรนี่ทำงานโยกซ้ายโยกขวานี่ทำงานหมดครับแต่ว่าจะมีตัวเนี้ยมันไม่ทำงานเนี่ย มันน่ารำคาญมากผมก็เลยว่าจะสลับกับฝั่งนี้ <laughs> ลองดูนะให้มันพังมากกว่านี้นะผมนะให้มันพังเยอะกว่านี้ก่อนแล้วค่อยส่งเคม อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ <coughs> อาจจะสลับข้างหรืออาจจะส่งเคมแล้วผมคิดอยู่เนี่ย เจอกันใหม่แล้วกันนะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ